ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีค่ะยายเก๋ค่ะดาเลศมณีรัตน์พื้นเพนี้เป็นคนกรุงเทพพ่อแม่เลิกกันตั้งแต่เก๋ยังเด็กๆตอนหลังก็คือแม่จะมีแฟนใหม่ด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเรามีความปลูกฝังมาว่าพ่อเลี้ยงไม่ดีพ่อเลี้ยงอย่างงู้นพ่อเลี้ยงอย่างนี้เราก็อคติกับเขาไปนะว่าเรากลัวจะถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยหนีออกจากบ้านขโมยตังค์แม่มา100 บาทนั่งรถไปกลับราชบุรีตังก็หมดพอดีทีนี้ลุงคนที่ขับรถเขาเห็นเขาก็เลยถามว่าเราจะไปไหนเก๋ก็บอกว่าจะไปหาย่าที่ราชบุรีเขาถามว่าอยู่ตรงไหน ก็ไม่รู้อะไรสักอย่างทีนี้เขาก็เลยบอกว่างั้นแล้วจะไปไหนก็ไม่มีที่ไปแล้วอะตอนนั้นงั้นไปอยู่บ้านลุงก่อนเขาก็พูดขึ้นมาด้วยความที่แกเพิ่งเสียลูกแกไปด้วยเนาะทั้งเมียแกอะไรแกก็รักเราเหมือนลูกคนหนึ่งเลี้ยงดูเราเหมือนลูกเลย
ชีวิตคุณเก๋กับเรื่องคู่ครอง การงานและครอบครัวค่อนข้างยาวมาก เรามาโฟกัสที่ไฮไลท์ของเหตุการณ์ที่รุนแรงที่เกิดขึ้นกับหลานตัวน้อย น้องจันเจ้ากันครับ
จันเจ้าเนี่ยเป็นหลานของเก๋ซึ่งเป็นลูกของลูกสาวคนโตลูกสาวคนโตตอนนั้นก็เลิกกับสามีคนแรกเขาก็มาทำงานแล้วเขาเจอกับผู้ชายคนนี้คนที่ทำร้ายจันเจ้าเนี่ยตอนนั้นจันเจ้าได้ขวบกับ2 เดือนเนาะซึ่งถ้าพามากับคนนี้ เราไม่ให้มาแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันมีการทำร้ายมาก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เคยกัดน้องอยู่แล้วไงกัดน้องเต็มตัวเลยเอามาได้1 เดือนเกิดเหตุวันที่24 กุมภาพันธ์น้อง สลบไป เลือดไหลในสมองทำให้สมองบวมตอนนั้นนะตอนนั้นก็คือพอยายรู้เรื่องยายก็มาเลยเนาะมาจากกาญจนดิษฐ์เลยพอมาถึงปุ๊บเราก็พูดคำเดียวเลยว่ามันไม่จริงใช่ไหมมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มีการกัดไปเต็มตัวอยู่แล้วอะเพราะคนที่จะกัดเด็กได้เต็มตัวมันต้องเลวร้ายอะเขาก็บอกว่าน้องอะวันนั้นน้องอึออกมาตัวแม่เด็กอะออกไปซื้อแพมเพิร์สประมาณ10 นาทีกลับมาลูกสลบไปแล้วลูกก็ถามกับผู้ชายว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายตอบว่าจะพาไปล้างก้นแล้วร้องแล้วก็ชักแล้วก็สลบไปเองซึ่งหมอวินิจฉัยออกมาว่ามันเป็นไปไม่ได้กับการที่จะร้องและชักสลบไปแล้วจนเลือดไหลในสมองกะโหลกยุบไปโดนสมองบวมอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เราก็ไปแจ้งความก็มีการเรียกสอบปากคำนู่นนี่นั่นจนขึ้นศาลฝ่ายคนร้ายสู้คดีเขาบอกว่าเขา ไม่ได้ทำตอนแรกศาลนัดสืบพยานแรก ซึ่งมียายกับจันเจ้าไปด้วยทนายฝ่ายเขาอะเห็นจันเจ้าปุ๊บทนายฝ่ายเขาก็เลยเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายอะ รับสารภาพเถอะเพราะสู้ไปก็แพ้และเขาก็ไม่สู้ให้แล้วมาถึงศาลตัดสิน12 ปี 9 เดือนรับสารภาพ ไม่หนีเหลือ6 ปี 4 เดือน
เป็นเรื่องโหดร้ายทารุณสำหรับเด็กที่ไร้เดียงสา ซึ่งขออย่าให้เกิดขึ้นในสังคมนี้อีกต่อไปเลย
ตอนนี้อาการของน้องก็คือ น้องเดินไม่ได้พูดไม่ได้เหมือนเดิมหมอบอกว่าพัฒนาการของน้องกลับถอยหลังไปที่แรกเกิดถามหมอว่าน้องจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมตอนนี้ 40% แล้วคำแรกที่น้องตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดได้ น้องเรียกยายคนแรก จากห้อง ICU นะที่หมอบอกว่าน้องไม่รอดแล้ว ยายก็ทำใจแล้วเนาะ แล้วมันเป็นเวลา1 เดือน 19 วันแล้วก็ น้องฟื้นขึ้นมา ลืมตาขึ้นมา เห็นยายเป็นคนแรกเขาก็จับมือแล้วเขาก็เรียกยายเนาะ ยาย ทุกวันนี้ก็ยายคำเดียว ที่พูดก็คือยายคำเดียวเรียกก็คือยายคนเดียว
ความรักของคุณยายต้องสู้ทุกทางเพื่อโอบอุ้มหลานตัวน้อย
ตอนนี้ยายก็มีรายได้จากการที่ว่าป้าเล็กเขารับจ้างทำอาหารแกจะเรียกไปช่วยบ้างเป็นบางวันแล้วก็มันจะมีบางวันที่แบบว่าแกรับทำงานอาหารในงานศพอ่ะแกจะให้เราไปช่วย ล้างจานอะไรแบบนี้ในงานศพเนี้ยนี่ก็คือหลังจากที่น้องเกิดอุบัติเหตุตอนก่อนหน้านั้นนะยายก็คือไปตัดยางกับแฟนเนาะซึ่งเราไม่มีเงินเก็บหรอกน้องอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลา3 เดือนกับ20กว่าวันในระหว่างนั้นเราไม่มีงานทำและบวกกับเราไม่มีเงินเก็บมาเลยเงี้ยต้องไปยืมเขามาเพื่อที่จะใช้จ่ายในตัวเราอะ ระหว่างรอให้น้องฟื้นระหว่างที่เราไปโรงพยาบาลค่าเดินทางนู่นนี่นั่นหลังจากที่น้องฟื้นขึ้นมาแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มีค่าใช้จ่าย แพมเพิร์สนมตอนนั้นยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเราแล้วน้องต้องกินอาหารทางสายยางซึ่งมันเป็นอาหาร กระปุกนิดเดียวอ่ะ250น้องกิน3 วันมีหนี้รวมๆอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 40,000 กว่า
อนาคตกับการเดินทางของสองยายหลานอยู่ที่ตรงไหน
ที่เขียนเข้าไปในรายการยายอยากได้เงินเพื่อใช้หนี้ยายจะเอามาสร้างอาชีพตัวเองก่อนโดยการไปซื้อเครื่องซักผ้าและก็เตารีดเพื่อมารับจ้างซักรีดแล้วเราก็จะมีเงินเพื่อที่จะไปใช้หนี้ถูกไหมเพราะว่าตอนนี้ยายไม่มีอาชีพอะไรเลย ยายเชื่อว่าต้องมีคนสงสารน้องเนาะเอามาจ้างรีดอะไรซักอย่างเงี้ย
แต่เรียกพี่เก๋แล้วกันเนาะนะคะ
มาเริ่ม
พี่เก๋โอ้โหเรื่องราวแบบเข้มข้นมากเลยอะเรื่องของพี่เก๋เองก็
เอาเริ่มตรงนี้จากบ้าน
ตอนหนีออกจากบ้าน
ตอนนั้นทำไมหนี
ตอนนั้นมันยังไง
ก็เราอยู่กับครอบครัวที่แบบไม่สมบูรณ์นะเนาะ
ครับ
แล้วเราก็มีดูข่าวอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่า พ่อเลี้ยงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรา
แล้วจริงๆอ่ะ
คือในข่าว
อคติไปเองไง
แล้วเราเคยรู้จักพ่อเลี้ยงยัง
เขาเคยมาที่บ้านแต่ในช่วงหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้
ครับ
เราเสพข่าวมากไปตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กด้วยแล้วก็
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
10 กว่าขวบเนาะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เราดูข่าวยายก็พูดกรอกหูเราทุกวัน
อ๋อ เราก็คิดเลยแหละว่า
เราก็คิดเลยแหละว่าเขาต้องไม่ดีอะไรแบบเนี้ยใช
ละครบ้างอะไรบ้างว่ามันเนาะพ่อเลี้ยงแม่
ไปเล่ย
คิดว่าเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาดีมาก
เลี้ยงนี่ไม่ดีเออ
อืม
เขาดีมาก
คือเราคิดไปเองก่อนโดยที่จริงๆเขาก็ยังไม่เคยทำอะไรเราด้วยนะตอนนั้นแต่ความที่เรา
ใช่เราคิดไปเองด้วยความ ไม่เคย คิดจะส่งเสียเราเรียนด้วยซ้ำคือถ้าเราอยู่บ้านตอนนั้นนะตอนนั้นก็คือยายต้องเรียนจบแน่ๆ
ครับ
ก็คือเขาส่งแม้กระทั่งพี่สาวเนี่ยลูกคนละพ่อกันก็คือเขาก็ส่งเสียจนจบอ่ะ
อ๋อมี
นะ
เรามาทราบตอนไหนว่าคุณพ่อเลี้ยงดีมากที่มาทราบตอนไหนฮะ
หลังจากที่เก๋หนีออกจากบ้านหลังจากที่เก๋หนีออกจากบ้านเนี่ยคือ เขาก็พยายามหาเก๋แหละเขาก็กับแม่กับอะไรก็คือพยายามหาเก๋ มารู้ตอนที่2 ปีหลังที่ว่าเรากลับไปบ้านน่ะก็เลยได้รู้ว่าเขาดี
เขาไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดหรือ
อ้าว
เขาไม่ใช่
ว่าในข่าวที่คนอื่นเจอแบบนั้น
ใช่
ถ้าเผื่ออย่างนี้แล้วทำไมไม่อยู่บ้านเลยอ่ะ
เลย
ทำไมฮะ ทำไมไม่คิดจะอยู่บ้าน
เออ
เรามีเพื่อนแล้วเรามีงานแล้วเรามีรายได้ของตัวเองแล้ว แล้วก็เป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่งด้วยแล้วแม่ก็อยากจะให้เราเรียนและด้วย หลายๆอย่าง
เอา
เลือกที่จะไม่กลับแต่ก็ยังไปมานะหลังจากที่เข้าบ้านแล้วก็เลยคือมีตังค์เมื่อไหร่คิดถึงแม่เมื่อนั้น
ก็เลย
ก็คืออย่างนั้นมาตลอดไปเป็นนักร้องสวนอาหาร
ได้ทิปได้พวงมาลัยได้อะไรจาก
ดีมาก
ผู้ชมเยอะอ๋อ
ได้ดีมาก
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ขอย้อนก่อนที่จะกลับบ้านก็มหัศจรรย์มากพอตัดสินใจว่าอุ๊ยเสพสื่อ
<laughs> เสพสื่อ
ปุ๊บพ่อเลี้ยงต้องไม่ดีแน่เลยต้องใจร้ายเดี๋ยวพอมาอยู่กับเราแล้วเราจะต้องโดนนู่นนี่นั้นออกหนีดีกว่า
หนี
หนีปุ๊บตอนแรกกะจะไปไหนคะ
อาจจะไปหาย่าเก๋เนี่ยจะมีความผูกพันกับย่ามากกว่าเพราะว่าย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด
แต่หาย่าไม่เจอ
หาไม่เจอ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ขโมยแม่มา100 บาท
วันนั้นกี่โมงแล้วคะที่บอกว่าเงินก็หมดแล้วนั่งรถไปรถมาจนเงินไม่มีเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะไปไหน
มันมืดแล้วแต่หัวค่ำ ประมาณกี่โมงไม่แน่ใจทุ่มหนึ่งได้
คุณลุง
มันเงินรอบสุดท้ายเนี่ยมันไปหมดที่ราชบุรีพอดี
อืม
ซึ่งเราไม่รู้
ก็ลุงโชเฟอร์ต้องเดือดร้อนลุงโชเฟอร์ถามอะฮะ
แต่โชคดีที่เก๋อะเลือกนั่งรถคันเดียว
ไม่ได้สลับไปคันนู้นทีคันนี้ที
ไม่เลยคือจากกรุงเทพลุงคนนี้เป็นคนขับ ไปถึงราชบุรีปุ๊บ ก็ต้องลุงคนนี้เป็นคนขับอ่ะ
อืม
อ๋อแล้วตอนรอบแรกเลยเที่ยวแรกพอไปถึงราชบุรีปุ๊บ
รอน่ะ
ไปต่อไม่ถูก
ไปต่อไม่ถูก
ก็นั่งต่อ
ก็เลยนั่งต่อนั่งกลับ
รู้ว่าย่าอยู่
นั่งต่อคือนั่งกลับ
ก็เลยกะว่าจะนั่งกลับแล้ว
ราชบุรี ก็จะนั่งกลับแล้ว
พอมากรุงเทพ
แต่พอมากรุงเทพปุ๊บกลัวแม่ตีอ่ะ เรากลัวแม่ตี
ก็เลยนั่งกลับมาใหม่
ก็เลยนั่งกลับไปใหม่ไปกลับ
ก็นั่งไป ราชบุรีต่อ
มาใหม่
เอ้า
3 รอบ
ใช่
จนเงินเนี่ยหมดไปกับค่ารถที่ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง
หม ด ข้าวก็ไม่ได้กิน แล้วก็นั่งร้องไห้ไปตลอด คิดในใจถ้ากลับบ้านแม่ตีตายแน่เลย แล้วเราจะไปไหนเราจะหาย่าก็หาไม่เจอเพราะรู้แค่ราชบุรีอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอีก
แต่ย่าไม่รู้เลยว่าย่าอยู่อำเภอไหน
นั่งร้องไห้ตรงไหนตอนนั้นพี่เก๋
ป้ายรถเมล์นั้นเลยตรงที่รถจอดนั้นเลย
อู่มันเป็นอู่แล้วใช่ไหมคะเพราะเขาหมดเขาก็หมดรอบแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่เขาก็หมดรอบแล้วลุงเขาก็ถามว่าจะไปไหนเห็นนั่งรถ3รอบแล้ว4รอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือร้องไห้เนี่ยคืออะไรคือเป็น
อืม
เออร้องไห้ทำไมเป็นอะไร
อะไร ยายก็อธิบายให้เขาฟังว่าเราหนีออกจากบ้านมาเขาก็ถามว่าจะไปไหนยายก็บอกว่ายายจะไปหาย่า
ครับ
ย่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวลุงจะไปส่ง
อืม อืม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อีก
แล้วลุงพาไปอยู่ที่บ้านแล้วบ้านลุงอยู่ไหน
บ้านลุงก็อยู่ที่ราชบุรีนั่นแหละ
อ๋อราชบุรีเหมือนกันอ๋อ
ไม่ไกลจากท่ารถ
อ่าฮะ
ไม่ไกลจากท่ารถเลย
ลุง นั่งคุยกับพี่เก๋นานไหมคืนนั้นก่อนที่เขาจะเอ่ยปากว่างั้นไปอยู่บ้านลุงก่อน
ไม่นานแกบอกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ
อืม
มันอันตราย
ใช่
ในใจก็คิด แล้วไปกับลุงจะปลอดภัยเหรอ
อ่า
ใช่ไหม
เออ
เราก็ต้องคิดว่าถ้าไปกับลุงเราจะปลอดภัย แต่นั่งตรงนี้มันอันตรายกว่า
ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน
เพราะถ้าเกิดว่าแกเป็นคนดีอะ
อ่า
เราก็โชคดีแต่ถ้าเรานั่งตรงนี้ เราไม่ปลอดภัยแน่นอนแหละเพราะ
ไม่รู้เดี๋ยวเจออะไรอีกเนาะ
ไม่เจอ
ก็เลย
ว่ามันคือ
ใคร
ไปกับลุงดีกว่า
ใช่ไหมก็เลยไปกับลุงดีกว่าเพราะเอิญลูกแกน่ะเสียเพิ่งเสีย
อืม
ซึ่งรุ่นราวคราวเดียวกันแก่เดือนแต่ไม่แก่ปี
แกเล่าให้ฟังวันนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ไปถึงบ้านก็เมียแกแหละคนเล่า ก็อยู่บ้านแกเป็นเวลา2 ปี
ไปถึงคือไปเจอคุณลุงกับคุณป้าอยู่ด้วยกันแค่สองคนในบ้าน
แล้วก็มีลูกชายแกอีกคนนึง
อ๋อมีลูกด้วยอีกคน
ค่ะแกก็มีลูกชายคนนึงแต่ลูกสาวแกเพิ่งเสีย
ก็เลยอยู่แก2
แกก็
ปี
เราก็ไม่รู้จะไปไหนเด็กด้วย แล้วก็บ้านแกขายของชำอะเนาะแกก็ให้ยายช่วย ทำความสะอาดบ้างขายของในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลี้ยงเหมือนลูกคนนึงเลย
ช่วยขายของ
ที่ช่วยเขาขายของชำนี่เขาให้ก็ให้เงินเราด้วยเหรอคะ
ก็ให้ตังค์ใช้ให้ซื้อส่วนตัวให้
อ๋อ ให้ตังค์ใช้ด้วยแล้วเขาก็กินอยู่กับเขาด้วย
กินอยู่เขา
ใช่ใช่เลี้ยงเหมือนลูกคนนึงเลย
โอ้
แล้วก็อยู่กับแกจนโตเลย
ก็2 ปี
2 ปี
2 ปีเราก็บอกแกว่า ความคิดเก๋อะ เป็นคน ไม่ชอบเป็นภาระของใคร
อืม
ไม่ชอบเป็นภาระของใครยายก็เลยบอกแกบอกว่า ช่วยหางานให้ทำหน่อยได้ไหมเก๋ไม่อยากเป็นภาระเก๋อยากมีงานอยากมีเงินที่เป็นของตัวเองอะไรแบบเนี้ย แกก็พอดีแกพี่ชายแกเปิดร้านขายข้าวต้มอยู่ที่เพชรบุรีเนาะ
เพชรบุรี
อ๋อ
แกก็เลยพาไปฝากก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
อืม
ก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนที่จะกลับบ้านหรือว่ากลับบ้านก่อน
กลับบ้าน
กลับบ้านบอกแล้ว
กลับบ้านก่อนกลับมาหาลุงอีกรอบนึงแล้วก็ค่อยบอกลุงว่าโอเคเดี๋ยวจะไปหางานทำดีกว่า
แล้ว ใช่แล้วแกก็ฝากไว้เป็นเด็กเสิร์ฟเราก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟทีนี้ก็มีเพื่อนเด็กเสิร์ฟด้วยกันนี่แหละ ก็บ้านเขาอยู่เพชรบุรีเนาะ
เมื่อตอนนั้นน้องเก๋อายุเท่าไหร่อยู่กับคุณลุงอ่ะ
จบม.3
15 16
14 15 16อะไรประมาณ
อ๋อ
อิสระเลยทีนี้เต็มที่แบบ 100% แล้ว
100% แล้ว
เพราะว่าไม่ได้อยู่กับคุณลุง
กำลังวัยรุ่นเลย
ค่ะ
เราด้วย
แม่ก็รับรู้อะไรอย่างเงี้ย
เอาไปอยู่ยังไงอยู่เป็นห้อง
แต่เก๋โชคดีอย่างหนึ่งคือ เจอคนดี
อืม
หนึ่งเพื่อนที่ดี
ครับ
สองคนช่วยเหลือที่ดี
อืม
อืม
สามสุดท้ายเลยคือครอบครัวเก๋ที่ดี
อืม
แต่เก๋คิดไปเองอะเนาะ
คิดเยอะไง
อืม
ใช่เราเป็นคนคิดเยอะ
อืม
ด้วยความที่ เราถูกดุมากกว่าคนอื่นเราก็กลัวเราก็ไม่กล้ากลับเราก็ไม่อะไรอย่างเงี้ย
กลัว ค่ะ อืม
ได้เรียนต่อด้วยเหรอครับเรียนจบจนจบม.3 อะได้เรียนต่อที่ราชบุรีหรือที่ไหน
ค่ะ ใช่ราชบุรี
อ๋อ
ลุงพ่อนบกับเนี่ยแหละค่ะ
ลุงส่ง
อ๋อ
เป็นคน
เรียนจบ
ลุงส่งเรียนอ๋อระหว่าง2ปีนั้นก็เลยไปเรียน
ส่ง ให้ไปเรียนให้จบ
โอ้
ค่ะก็ได้เรียนจนจบ
คุณลุงน่ารักมากเลย
ลุงน่ารักนะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็
ไปเพชรบุรีไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
ทีนี้ก็
แล้วเป็นนักร้องได้ไงอ่ะ
ก็เริ่มมีเพื่อนไง
เออ
อืม
เพื่อนเป็นนักร้อง
อ๋อที่ร้านนั้น
เพื่อนพาไป
ที่ร้านนั้น
อ๋อร้านข้าวต้มเนี่ย
เขามากินข้าวต้มอ่ะเขามากินข้าวต้มก็ได้เพื่อนเพื่อนคนนี้แหละก็ชื่อปุ้ยเขาก็ชวนไป
ครับ อืม
เป็นนักร้องสวนอาหาร
ได้ทิปได้พวงมาลัยได้อะไรจาก
ดีมาก
อ๋อ
ได้ดีมากตอนนั้นนะสมัยนั้นมันยังไม่มีอะไรมากไงก็คือได้ดีมาก
นอกจาก
มากมากสุดเท่าไหร่
ตอนนั้นก็รู้สึกว่า
สามารถส่งเงินให้แม่ได้ด้วยนะ
เออ
อืม
สามารถส่งเงินให้
นอกจากเสียงดีร้องเพลงเก่งแล้วรูปร่างหน้าตาน่าจะดีด้วยใช่ไหม
หน้าตาจะต้องดีดี
สวยค่ะ
นี
นี่
อ่า
่
นี่
สวยค่ะ
มากสุดเท่าไหร่ทิปอ่ะ
มั่นใจ
เป็นพันมั้ง
อุ้ยเป็นพันนะ
อืม
เออ
ดอกพวงมาลัยพวงละ20
อุ้ยสมัยนู้นเนี่ย
บาทแต่เก๋ได้แบบสายันสัญญาเลย
โอ้
ล้นคอเลยแบบ
ล้น
โอ
นี้ตอนนั้นมั้นเป็นริบบิ้นเนาะ
พอได้เป็นพวงมาลัยริบบิ้นแล้วก็ไปแลกเป็นเงินกับทางร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนพวงละ20 บาทขายแขกใช่ไหมเก๋ได้10 บาทร้านได้ 10 บาททีนี้เพื่อนทะเลาะกับแม่
อ่า เออ อ้าว
ชวนไปอยู่สุพรรณแล้ว
อ้าว
ชวนเลยนะ
กำลังดีๆเลย
ชวนไปอยู่สุพรรณ
ไปร้องเพลงอีกด้วย
ก็ร้องเพลงเหมือนเดิม
อ๋อ
อืม
แล้วทำไมไปอ่ะ
ก็ดังที่สุพรรณอีก
ก็ รายได้ดีอีก
<laughs> ก็ดีอีก
มีเงินเก็บไหมครับตอนนั้น
ไม่มีเงินเก็บแต่สามารถส่งให้บ้านได้
ส่งให้แม่ส่งให้อะไรได้
ใช่ส่งให้แม่ส่งให้ยาย
อืมอืม
ครับแต่
ได้
ผมไป
ไม่มีหนี้เนาะ
ไม่มีหนี้
ไม่มีเลย
มีแฟนไหมมี
ไม่มี
มีแฟนไหม
แฟนไหม เออ
เริ่มนะ
ยังไม่มี
เออ
เพราะว่า
มีคนมาจีบเยอะแต่ว่า
มีไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ากำลังแบบว่าดังเลยกำลังแบบกำลังแบบ
ใช่ ใช่ กำลังฮอต
กำลังหาเงิน
ว่าคนชอบเยอะ
ใช่
ก็ยังมีไม่ได้
ก็ ไม่มีไม่ได้
เอาแล้ว
เออ
คนแรกเจอที่ไหน
แต่มีคนมาจีบก็ไป
แฟนคนแรกที่สุพรรณเนี่ย
สุพรรณ
สุพรรณนี่แหละ พอผู้ชายคนนี้เขาเดินเข้ามาเหมือนพระเอกเลย
อืม
พุงพุ้ยเลยนะ
เออ
แล้วก็แก่ผมก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
เอา
ฮะ
หน้าก็สิวปุปะปุปะ
อ้าว
เออ
เอาแล้วไปชอบ
ไปชอบได้ไง
สเปคเราเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ก็ไม่รู้มันชอบอ่ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด 33
ทีเด็ดลูกหนี้
ไปเจอกับสามีคนแรกที่จังหวัดสุพรรณโดยที่เราเป็นนักร้องเขามาเที่ยวเรายืนร้องเพลงอยู่
เท่าไหร่
เขาเดินเข้ามา ปะกันแหม
อืม
ก็เป็นแขกนะฮะเป็นแขกของร้านใช่ไหมฮะ
เราก็ชอบเลย ใช่ค่ะชอบ
ชอบเลย
เรามีความรู้สึกว่าชอบผู้ชายคนนี้เขาเดินเข้ามาเหมือนพระเอกเลย
อืม
อ๋อเราปิ๊งเขาแล้วเลย
ต้องเอาให้ได้
อ่า
ตอน
อืม
แต่
นั้นไปอยู่สุพรรณนานหรือยัง
ไม่นานไปร้องเพลงได้ยังไม่ถึงเดือน
อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่แบบร้องมาตลอดไม่เคยปิ๊งใครแบบคนมาจีบมี
อ๋อ
ก็มีคนมาจีบเยอะนะแต่เรามีความ
แต่คนมาปิ๊งเราแต่ว่าเราไม่ปิ๊งใคร
คนนี้เข้ามาบ่อยไหม
รู้สึกว่าผู้ชายอ่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกอีกโอ้โห
อ๋อรักแรกพบ
ร้านไหนร้านไหนเจนจะได้ไปร้องไหม
แต่ เขาเจ๊งไปแล้วตอนนี้
พวกเขาจะไม่เดินเข้าร้านกันนะคะพี่เป๊ะ
แล้วก็ทีนี้เขาเดินเข้ามาชอบเนอะ
อืม
เนื้อคู่แน่ๆเลย
อืม
รูปร่างเขาเป็นยังไงรูปร่างเขาเป็นยังไง
ขี้เหร่มาก
แล้วอ้าวแล้วเราไปปิ๊งอะไรอ่ะ
แก่กว่ายายอ่ะ
ฮะ
16 ปีแก่กว่า
อ๋อหมายถึงว่าแก่กว่าพี่เก๋
อ๋อแก่กว่า16
เก๋
ปี
แก่กว่าเก๋16ปีตอนนั้นเก๋อายุ19เขา
เดี๋ยวแล้วตอนนั้นพี่เก๋อายุเท่าไหร่
เราเรื่อง35
ใช่
เหรอ
35 ใช่ค่ะ
ใช่
35ก็ยังหนุ่มแน่นอยู่เลย
35 ยังโอเคนะ
แต่ก็ถือว่าแก่กว่าเก๋ไง
แต่แววตาของเด็กๆเขามองแก่ไง
ใช่
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเราก็เขาไม่ได้ชอบเราด้วยนะ
แล้วเราปิ๊งอะไรเราปิ๊งอะไรแล้วเราปิ๊งไอ้แว็บแรกที่เราเห็นปุ๊บเราปิ๊งอะปิ๊งอะไร
อยู่เหมือนติงลี่เลย
ฮะ
แบบ
ไม่ใช่
ติงลี่
เขาเดินพุงพุ้ยเลยนะ
เออ
แล้วก็แก่ผมก็
เอา
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ฮะ
หน้าก็สิวปุปะปุปะ
อ้าว
เออ
เอาแล้วไปชอบ
ไปชอบได้ไง
สเปคเราเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ก็ไม่รู้มันชอบอ่ะ
นั่นไม่ใช่ติงลี่นะ
ชอบอ่ะ
แต่อันนั้นไม่ใช่ติงลี่นะติงลี่ต้อง
เพราะติงลี่ต้องหล่อเนี่ยฮะ
ติงลี่เขาหล่ออ่ะ
รอ
โอ้โหเขาเดินเหมือนแบบเสีย
อ๋อหมายถึงว่ามาดเหรอมาด
และใส่เสื้อกล้ามมา ใส่เสื้อกล้ามมาเที่ยวร้านอาหารคาเฟ่คิดดูดิกางเกงขาสั้น
เออ เออ
ชอบได้ไงไม่รู้
โอ
เออ้
และเขาไม่ได้ชอบเราด้วยนะ
เสื้อกล้าม
ชอบปุ้ยเพื่อนเรา
เอา เอาชอบเพื่อนเราแล้วไงอ่ะ
ปุ้ยกูขอนะคนเนี้ย
อ่า
เพื่อนก็ให้
อืม
เหรอ
โอ้นี่แสดงว่า
ใช่
แล้วเขาเดี๋ยวก่อนเรารู้ได้ยังไงว่าเขามาชอบเพื่อนคือเขามาคล้องพวงมาลัยเพื่อนแต่เขาไม่คล้องให้เรา
เพื่อนก็ให้ ใช่ ใช่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาแสดงให้เรารู้เลยว่าเขาไม่ได้ชอบเรา
อ๋อ
เออแล้วเราทำไงอ่ะ
เขาชอบ ขอปุ้ยแหละ
นั่นดิขอแต่ผู้ชายเขาทำไงอ่ะ
ผู้ชายเขาไม่เอา
ถามเขายังฮะ
วางอุบายกับปุ้ยไง วันนั้นหยุดงาน
อ่า
ปุ้ยมึงบอกนะว่ากูไม่สบาย ให้เขาไปดูหน่อย
อืม
ฝากปุ้ยให้ปุ้ยอ่ะฝากเราไป
ให้บอกเขา
อ๋อไปบอกเพื่อนให้เพื่อนไป
ดูหน่อย
เพื่อน
ก็ไปเลย
พูด
เอาแต่เขาไม่ได้ชอบเราแล้วเขาจะไปหาเราทำไมอ่ะ
ก็ให้ปุ้ยฝากไงคือแบบว่าให้ปุ้ยบอกปากว่าไปดูให้ทีอะไรเงี้ยเอาข้าวไปให้กินหน่อยก็ไม่
อ๋อ อ๋อฝากของ อ๋ออ๋อ
เพราะว่า
สบาย
เหมือนแบบถ้าพี่เป๊ชอบคนผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วเขาไหว้วานอะไรกันเราก็ทำให
เออ เอาทำโอเค้
ใช่
อย่างนี้
เอาพอเขาเอาของไปให้แล้วทำไง
ฟัดเลย
ฮะ
ฟัดเลย
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
พูดใส่อะไร
นอนสิคะ
<laughs>
ปิดประตูปุ๊บ
อ่า
ไม่ให้ออกแล้วล็อกเลยข้างนอก
แล้วเขาเปลี่ยนตัวง่ายๆอย่างนี้
เออน่าดิ
จากที่ไม่ชอบนะ
มีความสามารถ
เหรออ๋อ
มีความสามารถ เราโชว์ความสามารถอะไรไปในคืนนั้น
หยอกหยอก หลาย
เรียกว่าเหาะเหินเดินอากาศ
ทุกอย่าง